เอออุ้ยสวยครับ อุ้ยได้อีกว่ะ เออ
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะนี่พบเกม Wild Bandito เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นั้นเพื่อนไปพกทุนมา800 บาทกดโทรเบอร์เริ่มเบาๆได้เป็น30 บาท เอออุ้ยสวยครับ อุ้ยได้อีกว่ะ เออ โอ้โหเปิดมาก็สวยจัด ไปต่อ โอ้โห อุ้ยดอกนี้ต่อครับ อุ้ย โอ้โห ไปยาวๆ เอากันสิ อุ้ยดอกนี้ต่อครับ เออได้อีก สวย สวย โอ้โห เอาเดิม เฮ้ยเข้า เฉย จะเฮ้ย อุ้ยสวยครับ สวยครับ โอ้โหดอกนี้เปิดมาก็สวยอยู่ไปต่อ มาหน่อยเว้ยเพื่อน เฮ้ยฟรีในฟรีไหม แวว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 โอ้โหเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยฟรีในฟรี ไปต่อดิครับ โอ้โห โอ้โห สวยจัด
Wow.
โอ้โหหมุนเป็นเจ้าเลย เออ หูไม่ต่อว่ะ เกลือละเกลือละเกลือละ ต่อดิเพื่อน เออสวย สวย โอ้ โหโคตรสวย โอ้โห ขออีกดอกคือเพื่อนฟรีในฟรีนะเว้ย24 ที ขออีกดอกคือเพื่อนโอ้โหแม่งโคตรเกลือ โอ้โห อะไรวะ โอ้โห แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ เป็น50ไปเลย อุ้ยไหลนอกโคตรดีว่ะ โอ้ย โอ้โหไหลนอกดีจัด เออ ผู้ชาย เฮ้ยเข้า เฉย มาเหอะเพื่อน โอ้โหเปิดมาเกลือ เออ เออ โอ้โหมาสักที โอ้โหสวยจ้า โอ้โห มาเหอะต่อไหม ต่อดิ เออ เออโอ้โห เออไปดิครับสวย สวยครับ อุ้ยได้อีกว่ะ เออ อุ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาแกอุ้ย โอ้โหสวยว่ะดอกนี้สวยจริง ต่อครับ โอ้โห สวยจ้า ขอปังๆสักดอกค่ะพี่ แถมหน่อย ไปกันต่อ3 ทีสุดท้าย โอ้โห เออ อุ้ยสวยครับ ตาสุดท้ายมาเหอะ มาเหอะ มาเหอะ มาหน่อย โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า